สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆ ท่านของช่อง Wanapa Danmark นะคะ วันนี้เราจะไปเก็บไอ้อะไรนะ ชะอมค่ะนะ เอาเก็บรั้วกินได้ของเรานะคะ เพราะพี่จะเอาไปลวกจิ้มกับนำ้พริกปลากระป๋องนะคะ ทุกคน ตามมาเลยค่ะ ระวังเด้อ วันนี้เจ้าพ่อถือกล้องให้นะคะ ทุกคน ต้องไปฝั่งนี้มันลื่น เราจะไปเก็บชะอมกันค่ะ ยายวันยังไม่ได้อาบน้ำนะคะ ทุกคน แต่เดี๋ยวเก็บผักก่อนแล้วค่อยไปอาบเนาะ ดูไปเรื่อยทำอีกเรื่อย เราจะเก็บชะอมกันค่ะทุกคน ยายวิบอกว่าให้ตัดออกยาวๆ เลย มันจะได้ขึ้นใหม่นะ ยาวๆ เลยค่ะ มันต้องตัดยาวๆ นะคะ ทุกคน มันจะได้ขึ้นให้เนาะ ยายวันใส่ชุดนอนอยู่นะ เอ้ย โดนน้ำดิ พวกนี้มาตามแม่มาทำไม ฮะ ต้องตัดออกนะคะทุกคน มันจะได้ขึ้นมาให้เรา Kig må muk stik dig, du bare gå. Og tage film ud for. ซูม ยายวันอยู่ในนี้ไม่ได้นานนะคะทุกคน เพราะว่ามันยุงเยอะนะ ไอ้ตัวเล็กมึงมาทำไม ฮะ นี่ก็ผักนะคะ ตัวเล็กมาทำไม นี่ก็ผักนะทุกคนเนี่ย เอาหันมาทางนี้สิ นี่ก็ผักนะคะนี่ นี่คือต้นบอนนะคะ นี่ต้นบอนใหญ่นะ สามารถที่จะเอาไปกินกับนำ้พริกได้นะทุกคน แต่พี่ไม่ชอบกินเนาะ พี่ไม่ชอบกินบอนนะ พี่เป็นคนปากบอนนะคะ กินแล้วมันจะคันนะคะ ทุกคน ปากบอน คนปากบอนเนี่ยต้องหลีกเลี่ยงการกินบอนนะคะ นี่เอวันเก็บผักไม่สวยเลย เพราะว่าต้องรีบ เนี่ย เดี๋ยวเข้าไปในป่าก่อน เหมือนลุงจะมาแล้วนะ นั่น ลุงมาแล้วเด้ ลุงมาจับเกี่ยวหญ้าแล้ว ผักเยอะแยะค่ะแต่ไม่มีใครกินค่ะทุกคน บ้านนี้ไม่ชอบกินผัก กินแต่พ่อกับแม่เนาะ เอา กินแต่พ่อกับแม่นะคะ เต็มตะกร้าแล้วทุกคน ลูกไม่กินอ่ะ โอ้ เจ็บมือเลย นู่นดูตรงนู้นอันหนึ่ง เข้าไป ตัวอุ้ย คีบอุ้ย โอเคค่ะ FC นั่น ลุงเสียงดังแล้ว ออกแล้ว ยุงเยอะ ยุงเยอะมากค่ะ นี่เราได้ผักแล้วนะคะ เต็มตะกร้าเลยค่ะ เต็มตะกร้าเลย โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ ทุกคน ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย สวัสดีค่ะ